อ้าวสวัสดีครับวันพฤหัสครับมาเจอกับเชฟกี้กันอีกแล้วนะครับวันนี้เรามีเมนูต้มกระดูกหมูนะครับนี่ครับต้มกระดูกหมูเชฟกี้ครับตอนนี้
Wow.
กำลังรอกระดูกหมู กำลังจะเดือดแล้วนะครับวันนี้เรามาดูว่าเราจะต้มกระดูกหมูใส่อะไรนะครับ ก่อนอื่นเลยท่านรู้จักหรือเปล่านี่คืออะไร นะครับตัวนี้คือ หัวไชเท้าหรือบ้านเราเรียกว่าหัวผักกาดนะครับ หัวผักกาดตัวนี้ซื้อมา2หัวราคา40กว่าบาทเลยนะครับ นี่ครับหัวผักกาดเรานะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสแล้วครับเคลียร์ของในตู้เย็นเลยนะครับวันนี้กระดูกหรือเนื้ออะไรเหลือเราจะจัดให้หมดเลยนะครับ ก็จะเคลียร์ตู้เย็นพรุ่งนี้เราจะกินหมูกระทะกันนะครับ เราวางแผนไว้ว่าวันอาทิตย์นี้ จะกินหมูกระทะนะครับก็เลยวันนี้เคลียร์ตู้เย็นต้มกระดูกหมูให้หมดแล้วก็ ใส่หัวผักกาดไปเลย2หัวเต็มๆครับวันนี้ก็จะอิ่มอร่อยกับ ต้มจืดหัวผักกาดกระดูกหมูนะครับใครสนใจใครที่จะมาทานด้วยกันก็แวะเวียนมานะครับดูน้ำซุปเราครับสีเหลืองทองครับนี่ครับ ปกติแล้วนะครับเราจะตัก ฟองนะครับหรือไข่ตรงนี้ออกนะครับแต่ทางเชฟนะครับ เชฟออฟบอกว่าอุ้ยสูตรผมอย่าไปเอาออกโดยเด็ดขาดว่างั้นนะครับอร่อยแน่นอน แต่จริงๆวันนี้เราเป็นคนทำเนาะต้องเชื่อเราเนาะ จริงๆเราว่าจะตักออกนะครับเราจะต้องการน้ำซุปใสนะครับ แต่ว่าสมาชิกบอกว่าขอไม่ตักก็แล้วกันได้ซดมันๆอร่อยๆว่าอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ทำการเตรียมนะครับเตรียมผักมาแล้วนะครับต้นหอมผักชีมาแล้วนะครับนี่ เพิ่มรสชาติเราใส่หัวหอมลงไปก่อนครับนี่ใส่ไปก่อนเลยนะครับเพิ่มความหอมให้กับ ต้มจืดเรานะครับ สไตล์ครูช่างครับ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกินครับนี่ครับตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะครับ ตามเริ่มเดือดแล้วครับน้ำซุปเราก็จะเคี่ยวให้มัน กระดูกสุกๆเต็มที่นะครับแล้วก็เปื่อยๆนะครับเวลาทานก็จะทานได้ง่ายนะครับ กระดูกที่เรานำมาใช้ตัวนี้จะเป็น
Wow.
หมูสาวๆนะครับหมูเด็กๆนะครับเราจะไม่เอาหมูแก่ๆนะครับกระดูกเนื้อเราจะนิ่มนุ่มอร่อยกันเลยนะครับ ดูเนื้อครับนี่กระดูกเราเนื้อเยอะๆแบบนี้กันเลยเห็นไหมครับนี่ เยอะไม่เยอะดูเอาเลยครับนี่กระดูกครับ กระดูกมีแต่เนื้อครับอ้าวดูมีไอขึ้นมาแล้วครับเดือดมาเรื่อยๆก็ใครอยากมาทานข้าวเที่ยงก็เชิญได้ที่แผนกวิชาช่างยนต์วิทยาลัยเทคนิคนครอุบลนะครับ แซ่บๆอร่อยครับ เรามีอาหารเที่ยงเป็นต้มจืดนะครับ มาดูครูวิรัตครับ บอกว่าเชฟกี้ทำเนี่ยต้องเตรียมพริกไว้รอครับ ทำแจ่วไว้รอโอ้โหต้มยังไม่สุกนะครับ
Oh, wow!
ยังไม่ได้ชิมเนี่ยทำน้ำพริกไว้รอแล้วดูถูกจริงๆเลยดูหน้าคนดูถูกแล้ว <laughs> นี่แหละครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ต้มจืดกระดูกหมู หัวไชเท้าหรือหัวผักกาดเรานะครับ อร่อยอร่อยกันไปเลยนะครับ พร้อมแล้วมาเจอกันได้เลยนะครับ นี่ครับกระดูกหมูเราอย่างนี้เลยครับ โอเค